สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้ພົບກັບຊ່ອງ Maxkee Channel คือเก่าเนาะ มื้อนี้พามาตัดข้าวเนาะพี่น้องเนาะ กำลังออกมาเนาะ หัวหน้าเพิ่นตัดถ้าแล้ว กำลังตัด ข้าวกำลังสุกพี่น้องเอ้ย กำลังเริ่มเกี่ยวตอนนี้ นาพวกนาพี่น้องสุกแล้วบ่ ทางนี้กำลังเริ่มเกี่ยว 2-3 วันนี่นะ ตัดกะสิมือใหม่เนาะ ยังเคยใหม่อยู่ <laughs> มีน้ำมันเลย ข้าวสุกหลายเลย แม่นเบิดแล้วนะ แม่นเบิดแล้วนะเพิ่นนี่ แล้วซุ่มเกี่ยวแล้ว แล้วซุ่มเกี่ยวแล้วเนาะ เดี๋ยวนำกันว่าสิได้จักไฮ่มื้อนี้ สีมือใหม่ สีมือใหม่ จะได้มื้อนี้สิได้อยู่บ่ แอวเป็นแอวเนาะ ได้แล้ว มันเข้าคานี่แค้นได้นี่ อายุจักยังแฮง จักยังใหม่ ตัดก็อาจสิบ่งามเนาะพี่น้องเนาะ มือใหม่ มือใหม่ ขี้ร้าย ขี้ร้ายแน่นะมือใหม่เนาะ ค่อยเป็นค่อยไปแล้วพี่น้องเอ้ย ເຮົາກໍຊິລອງຕັດເນາະ ເຮົາກໍຕັດບໍ່ທັນລະເປັນເນາະ ແລ້ວກໍຊິລອງຕັດເບິ່ງເນາະວ່າຊິເປັນຫຼືບໍ່ເປັນ ເພາະຫາໄດ້ລູກໄດ້ເມຍນຳເຂົາບໍ່ໄດ້ຕັດເຂົ້າເລີຍ. <laughs> ເອົາໄປກ່ອນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ຈັກໃຜຊິມາເອົາ ຊີວິດບ້ານນອກ. ເຂົ້າກໍສຸກງາມ ເຫຼືອງງາມ ພໍດີກຳລັງງາມພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຫຼືອງໆ ຊື່ລົງໄປນີ້ແມ່ນເບິດເລີຍ ຮອດຕົ້ນໄມ້ໃຫຍ່. ນີ້ກຳລັງສຸກເນາະ. ເປັນຈັ່ງໃດ ຈັ່ງໃດ ໄປສອງລອງແລ້ວເປັນຈັ່ງໃດ? ຍັງແຂງແຮງຢູ່. ດຽວຊິໄປເບິ່ງຕອນຕັດຊິແລ້ວໄຮ່ເລີຍເນາະ. ໂອ້ ແລ້ວເລີຍເນາະ ພີ່ນ້ອງ ໄຮ່ຕົວນັ້ນຂອງຢາ ຍັງບໍ່ໄດ້ຖ່າຍເບິ່ງເນາະ ເພາະວ່າເຮົາຕັດເອງຢານີ້ ມືກ້ອງເຮົາບໍ່ຢູ່ໄປພຸ້ນ ຕັດເອງຢາແລ້ວແລ້ວ ແລ້ວແລ້ວ ປ່ຽນແລ້ວ ປ່ຽນແລ້ວ ແທັກ ແທັກ ແທັກລົງແລ້ວ ບໍ່ໄດ້ຖືກ່ຽວລົງມານຳ ຕັດໝຸ່ນປ່າເລີຍ ບໍ່ໄດ້ຊໍ. ໝຸ່ນປ່າເລີຍນະ ທຳໄມງາແມ່ກໍບໍ່ໄດ້ ໂອ້.
คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะพี่น้องเนาะ ให้พี่น้องเบิ่งกันเฮาตัดข้าวมื้อแลงเนาะ ถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เด้อ เป็นกำลังใจให้คลิปใหม่ๆเนาะ บ๊ายบาย